อัดได้สักทีตะกี้ผมยิงคนไปเยอะมาก <laughs> มันมายิงกันในเมืองสตาร์โลเย่นี้ แล้วผมก็ยิงแทรกแบบหลายตี้จัดอะจนแบบมันมาบุกบ้านผมอะต้องบอกว่าบ้านตะแบงค์ดิโอ้แล้วผมเกือบชิบหายอะ <laughs> มันดักยิงแม่งทุกหน้าต่างเลย แต่ผมเคลียร์สถานการณ์ได้แล้ว แต่แบบออกไปรุดไม่ได้ แล้วก็แบบไม่มีคลิปให้ดูด้วยโคตรเสียดายเลย มันอัดไม่ติด ยังไม่จบนะ ผมบอกเลยยังไม่จบ ผมยังเห็นมันวิ่งกันอยู่ตัวสองตัวเมื่อกี้ เดี๋ยวต้องทำการเขาเรียกว่าไงอะใช้ปุ๋ยล่อปลาก่อน ผมหยิบสไนมาแป๊บหนึ่ง ล่อปลาล่อปลา เหยื่อชั้นเลิศ เดี๋ยวสักหน่อยมันก็จะวิ่งมาแล้ว ตามกลิ่นเลือด <laughs> หารู้ไหมกูหว่านเหยื่อปลอมไหมน้อง ตามมาก็เจอแต่แห้วเผลอๆเจอลูกปืนกูด้วย เฮ้ยฮันแน่ฮันแน่จิงโกปาตะโกสองตัว เข้าเป้า อุ้ย เสียนิดเดียวเอง เอาวะ เอาวะ มันจะทำยังไงต่อไป <laughs> งง เพื่อนล้มเพื่อนหาย จู่ๆเพื่อนหัวปักดิน เอาไงต่อ จะไปซื้อธูปมาปักให้เพื่อนอีกดีไหม หรือยังไง ใจเขายังโลเลอยู่วะ หันกลับไปมองเพื่อน เฮ้ย โดนยิงจากไหนวะ เฮ้ย ทำไงต่อเนี่ย ต้องไปทางไหนต่อ ตัดสินใจวิ่งมาทางนี้อ่ะ เขารู้ทางว่ะ เขารู้ทางว่ะ เฮ้ยมันวิ่งมาถึงหน้าบ้านแล้ว <laughs> อ่ะแน่เห็น เฮ้ย มันสวอปปืน
Were you shooting like 2 seconds ago? Not the silent shots. I know that wasn't you. Were you shooting?
No, it's not me, man. It's from the farm. I think gunshot in.
Somebody's shooting from the farm?
Yes.
All right, man. Well, I'm just trying to find the people that are the person that killed my buddy. If I like start running, you gonna shoot me?
Uh-huh. I cannot
Yeah, you don't have the range.
from here. Yeah. I can see you, but I cannot shoot you.
Yeah. All right, I'm gonna. Okay. Yeah, I'm gonna try to find the guy that killed my friend. I don't know where he is. I'm gonna do a little bit of searching. But thank you for being friendly.
Uh-huh. Nice to meet you. <laughs> มันจะไปตามหาใครวะในเมืองเนี้ย เพื่อน มันไม่มีใครหรอกเพื่อน มีแต่กูนี่แหละ เอาละเดี๋ยวผมจะออกไปรูดของตัวที่ผมยิงได้แถวๆบ้านหน่อย พอดีว่าของมันอยู่นานแล้ว เดี๋ยวจะมีตี้อื่นมาฉกไป เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาสำหรับเราในอนาคตไปดีกว่า โอ้โห เด็กริมเลโดยเฉพาะเลยนี่หว่าเราอะ เชียร์มีเบ็ดตกปลาให้ด้วย บ่อตกปลาห่างไปจากนี่อีก3 โลนะน้อง อาจจะวิ่งนานหน่อย แต่ก็มีอาหารให้กินแน่นอน ไอ้ตัวนี้บุกเข้ามาในบ้านเราเลย ไอ้ตัวเนี้ย แม่งของจริงจัด แต่หารู้ไหมว่าบ้านเราได้ทำทางหนีทีไล่ไปหมดแล้ว มึงเข้ามาส่วนไหนของบ้านกูก็ยิงได้หมดอ่ะ เฮ้ย เสียใจด้วยนะน้อง เรารู้ได้แค่นี้แหละเพราะว่าไอ้ส่วนที่ผมยิงไว้อะมันอยู่ไกลมากเผลอๆโดนรู้ไปแล้วด้วย ไอ้ตัวนี้แหละหนักสุดมันรู้ว่าผมปีนเต็นท์อยู่แม่งจะซอสผมเจอผมซอสกลับ ปืนผมไวกว่าไงมันโบผม automatic rifle หน้าทีมไป ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยเพราะว่าดูทรงละแบบว่ามีรัศมีความเป็นหัวหน้าทีมนะของมีเยอะอาหารปืนอุปกรณ์ยังชีพ ถอกกระสุนออกแล้วก็โยนทิ้งไปนะฮะมันจะได้ไม่มีใครเอาไปเล่นต่อ เดี๋ยวเราซวยอีก โชคดีที่สถาปนิกเราออกแบบบ้านมาให้ง่ายต่อการเก็บของฮะไม่ต้องออกเข้าบ่อยสลับเซิร์ฟที่แบบว่าไม่มีโค้ดล็อกแบบนี้ เราแค่จับมาแล้วก็ง้างแล้วก็ไป โอ้ shit ไม่น่าจะเหลือเศษดีๆแล้วล่ะ คนไม่น่าจะมากันอีกสักพักเนี่ยเอ้ย โอ้ โอ้หน้าหลังเลยพ่อ ฮ่าแซนด์วิช bro เขากลับเข้าบ้านก่อนแล้วกู อยู่คนเดียวป้าเข้าเปี่ยวหัวใจ เกือบบรรลัยแล้วกู จากนั้นไอ้ตัวที่มันยิงใส่ผมเนี่ยมันมาขู่ผมถึงบ้านเลยนะแบบว่ากูจะระเบิดบ้านมึงให้เหลือแต่ขี้เลยผมก็เลยต้องไปแจ้งทีมงานหน่อยแล้วว่ากูโดนแน่กูโดนแน่ โดนขู่ระเบิดบ้านใครก็ไม่รู้มาขู่ระเบิดบ้าน
อ๋อ
มันเอามีดฟันประตูอยู่เนี่ยไอ้เหี้ย
มันแค้นแล้วมันแค้นแล้วไง
ผมออกไปเก็บของข้างนอกมาแล้วมันโง่ยิงผมไม่โดน แล้วผมอะเซตไอ้ล็อกเอาไว้อะ3ตัวแล้วแล้วเหลือตัวที่4ผมวิ่งกลับหน้าบ้านผมรีบไขแล้ว
อ่า <laughs>
บ้านคนเอา
เฮ้ย เหยื่ออีก2ตัวกำลังมาว่ะ
บ้านแตกบ้านแตก
แหล่งคนเยอะจังตรงบ้านแบงค์
โอ้ยตัวแรกแม่งของอย่างฟูอะ
ซ้ายครับ ซ้ายมันเล่นกันตลอดเล่นกันเรื่อยๆ แต่ว่าแตกไปละ
โอ้ยสัตว์เอ้ยกั้นหายใจหมดพอดีโอ้แม่ง
ไม่มีว่ะต้องไปย่างเหมือนเดิมอ่ะ
โอเคย่างแบบ
ชิบหายละรอด2เก็บเสียงแตก
ไม้
ใช่งั้นหารอบหิน
มันหามุมยิงสวนกูแน่ทรงนี้รอไม่นานหรอก
พรุ่งนี้ก็บ้านคน
ข้างลำหินเลยก็ได้ปะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมันยิงสวนหัวกูสลบเลยไอ้เหี้ยยิงจากในคุกเลยเมื่อกี้
สลบในบ้านปลอดภัยนะสลบในบ้าน
โอ้ยหน้ามืดดูข้าจะเป็นลม
เริ่มแล้วเก็บ
<laughs> นี่หมวกกูขึ้นลาหรือเปล่าเนี่ย
ผมหัก
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้แม่งวิ่งมาเช็คบ้านเราด้วยเฮ้ย คิดว่าแกเก็บฉันได้แล้วเหรอวะไม่มีใครบอกหรอว่าไม่มีใครเก็บตำนานได้อะแต่โถ หวังสูงไว้หน่อยนะไอ้น้อง อยากเก็บขุนศึกก็ต้องเอากระสุนโอลิมเปียมายิงเว้ย เจอกันละ มึงได้ไปอยู่โอลิมปัสแน่ เฮ้ย หายไปซะได้เวน โอ้ยความรักมันจุกอยู่ในอกใช่ไหมน้องบ่าวหลับให้สบาย ฮะแน่ ไปเกิดริมเลตามเพื่อนนายเถอะนะโยม คือเบิร์ดม็อกกิ้งบาร์ เขาคือเบิร์ดม็อกกิ้งบาร์ไล่เบิร์ดม็อกกิ้งบาร์เป็นใครครับมันจะชอบออกล่าเฉพาะตอนเช้าและตอนเย็นถ้ามึงเจอมันแล้วก็มึงมีโอกาสได้มองพระอาทิตย์แน่ เพราะพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเพราะมันเช้า โกโก้เก็บซากโปรติ๊กตึงกำลังไปครับใจเย็นนะแม่รอก่อน อุ้ยอีแกใจเย็นครับ ได้ทีละคน ล้มไม่ไซเปรต อุ้ยหลับฝันดีตรงนี้นี่เอง <laughs> กูเบิร์ดม็อกกิ้งบาร์จำใส่กระโหลกหนาๆมึงไว้ซะ โอ้โหอินดี้จังเลยกลายเป็นปุ๋ยต้นไม้ด้วยอุ้ยเอาหมวกใหญ่มาเสิร์ฟด้วยว่ะมันหาง่ายหรือวะหมวกแอสซอลทำไมเซิร์ฟนี้เด็กน้อยมันมีกันเยอะจังวะ ปลดอาวุธครับ เดี๋ยวผีมาเก็บซาก เดี๋ยวจะโดนสิงร่างเอา แว่นสวยนี่หว่าไอ้หนู เบิร์ดม็อกกิ้งบาร์ขอละกัน <laughs> กูเบิร์ดม็อกกิ้งบาร์จบรายงาน <laughs> วอหนึ่งเรียกว่าสองผมได้ทำการหยุดหัวขโมยที่จ้องจะเข้าไปขโมยของในร้านค้าเจ๊ฝีได้แล้วขอย้ำผมหยุดมันได้แล้ว ทำไมมันยังมีเสียงผีร้องอยู่วะเฮ้ย ใช่ปะ เนี่ยผีมันร้องอยู่ด้านในบ้านหลังนั้นอ่ะ มันไม่ได้เห็นเรานะมันร้องใครวะ What the fuck กูว่าแล้วมันจะมีใครถ้าไม่ใช่คน <laughs> อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงนะพวกนายทุกคนที่ถูกฉันฆ่าไปนะจะได้ไปอยู่ในรายชื่อ Hall of Fame จงภูมิใจซะนายได้เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างอาณาจักรอันรุ่งโรจน์ของโบสถ์นี้ <laughs> ไอ้เหี้ยโบสถ์เหี้ยนี่อันตรายที่สุดแล้วในเมืองอ่ะ แบบเขากำลังยิงกันอยู่แล้วแบบว่าวิ่งมาโบสถ์แบบมาแอบในโบสถ์อย่างเงี้ยขอความช่วยเหลือหลวงพ่อครับช่วยด้วยครับเขาจะยิงผมอย่างเงี้ยยิงกันในวัดไม่ดีนะหลานแต่แบบโบสถ์กับยื่นปืนออกมาแล้วก็ยิงโป้งพูดเหี้ยอะไรของมึงเลย โคตรเถื่อน หลบไปครับหลบไปเดี๋ยวกูตบพระสังกระจายเลย ไม่ยอมตายตกนรกมันไม่ดีนะ อาจารย์เอ๋ รู้เปล่าเนี่ยเวลากินข้าวห้ามเอาส้นตีนยกขึ้นโต๊ะไอ้น้องเดี๋ยวได้แดกไม้แขวนเสื้อ พอไม่มีเสียงปืนเสียงคนวิ่งไล่ตบผีแล้วมันแบบ โอ้กูเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ <laughs> กำลังจะบอกเลยว่ามันดูแบบไพเราะจริงๆเลยนะบรรยากาศธรรมชาติเนี่ย แต่ดูทรงแล้วกูคงต้องกำจัดภัยธรรมชาติอีกครั้ง เอาละเจ๊มีอะไรส่งมาให้หมดของมีค่าที่เจ๊ได้ฉกชิงมาจากบ้านเจ๊สอยน่ะผมขอริบไว้เป็นของกลางแล้วกันนะ ว้าวฉกมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่เมืองนี้ได้ปลอดภัยจากเหล่าศัตรูมากมายที่พร้อมเข้ามาต้องขอขอบคุณ sheriff แห่งเมืองนี้เบิร์ดม็อกกิ้งบาร์ โอ้ไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องขอบคุณไม่ต้องปรบมือได้แล้ว เมื่อยามราตรีมาถึงเขาก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่สุดหัวใจ ผมไม่รู้เลยว่าหากเมืองนี้ไม่มีเขา เมืองนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป ที่แน่ๆถ้าไม่มีกูก็เขาก็ ไอเด็กเหี้ยแกงพ่นกำแพงเอาอีกแล้วนะ เพิ่งอัญเชิญช่างมาโปะสีกำแพงไปเมื่อเช้ามันเอาอีกแล้ว <laughs> What the fuck เชี่ยไม่โดน เอาละฮะชาวบ้านแห่งสตาร์โลเย่ไม่พอใจต่อการกระทำของเด็กสกอยไว้แต่งเกอร์อย่างนี้ โดนรุมประชาทัณฑ์ด้วยส้นตีนแน่ <laughs> เอ้าตรงนี้ก็มีอีกตัวฮะพระเจ้า เมืองนี้นี่มีแต่ผู้ก่อการร้ายจริงๆฮะ สังเตคงไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นสงสัยต้องสั่งตายเท่านั้น น่าจะโดน แหละ เข้าเป้าเป่งๆคือแบบเราคนพวกนี้เขาฟาร์มกันแบบชิลจัดๆไม่ค่อยจะมองหน้ามองหลังเลยอะโซนนี้มันยิงกันบ่อยผมเข้าใจนะแบบฟาร์มอยู่แบบใครจะไปรู้ว่ามีไอ้โง่แม่งดักอยู่ในโบสถ์อะเห็นปะเขาไม่สังเกตเลยว่าโบสถ์แม่งแบบ มีพระสงฆ์รอป้อนน้ำมนต์ให้อยู่อะ เฮ้ยมี armband ด้วยเนี่ย ก็คงไม่ต่างจากที่ที่ผ่านมาหรอก ก็อดซิลล่าอ้าปากดังออฟ ไปแล้วผีตามไปแล้วมึงเอ้ยงามไส้แน่ มันจะไปกินน้ำปะวะ ไหนดูดิ อุ้ยอุ้ยมันกำลังนัวเนียกับชาวบ้านอยู่เลย เอายังไง เอาไอ้หนุ่มกางเกงแดงซอยทีหนีผี โอ้โหทะลุสองจ่องเกล <laughs> แถวนี้คนเยอะเกินไปแล้วต้องตัดกำลังซะหน่อย แขนจัดอะคนแถวเนี้ยวิ่งมาอยู่ๆล้มกินน้ำอยู่ๆล้มตีผีอยู่ล้ม โอ้บ้านกูจะรอดเกินวันนี้ไหมเนี่ย ว่าแต่มันจะฟาร์มอะไรมา raid แล้ววะ ถังแก๊สเหรอเอามาสัก100 อันเงี้ย สอนอบางขวางโดนโจมตีแล้ว อุ้ยซัดอีกดอกขมับปลิ้นขมับปลิ้นอุ้ยเอายังไงครับสอนอรอบนี้นายอำเภอ versus sheriff มันอันเดียวกันบอกว่าหรือแค่กูเปลี่ยนศัพท์มันก็ดูคนละอย่างวะ โมซินหรือเปล่าเสียงแบบนี้2ดอกเอาประชาชนไม่พอใจในการกระทำของ sheriff คนเก่าอุ้ยมีการยิงปะทะเกิดขึ้นยังไงฮะเสียงเหมือนปืนพกกระชั้นชิดมินิคูเกอร์หรืออะไร ผีไห่ผีห่มเอา อุ้ยหนีไม่พ้นอดใจไม่ไหวจะต้องเข้าไปในค่ายพระธรรมดูซิว่าจะทำยังไง <laughs> ผู้ใหญ่บ้านยังอยู่ไหมวะข้างในไอ้เหี้ยผู้ใหญ่บ้านเสื้อเหลือง โอ้น่าจะเข้าไปข้างในแล้วทางนั้นถ้าผีออกมาอย่างนี้ข้าคือผู้ที่อยู่จุดสูงสุดข้าได้แต่เฝ้ามองทำอะไรไม่ได้ ฉันจะไม่เข้าไปก้าวก่ายระหว่างคนสองคน โอ้ยเฮียกลัวตัวดีเลย โอ้โหประชาชนพร้อมจองกฐิน สอนอนี้ไม่ฟืนก็ไฟ อุ้ยอุ้ย อุ้ย งัดงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดอุ้ยใครจะเป็นเจ้าโลกวะกูอยากเห็นเลยวะ ลูกซองใครใครวะใครจะอยู่ใครจะไป บอกกูหน่อยกูจะได้มันด้วยอุ้ยมันยังยิงกันไม่เสร็จอีกเหรอ โอ้โหเหี้ย sheriff กู อ๋อวิ่งไปไหนล่ะเฮ้ยสังเวียนไม่ได้อยู่นั่นไอ้เหี้ยเอ้ย มินิลีฟกูยังไง อ๋อวิ่งแฟงสกไกลเลยเหี้ย เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยล้มเหรอเชี่ย ยังโอ้โหกำนันโป้กู ควักอะไร.22ไม่ CR 527กำนันโป้กูยังไงล้มไปแล้ว อุ้ยล้มไปแล้วว่ะกำนันโป้กูเอาจัดหรือตัวที่กูยิงวะนั่นมันตัวที่กูยิงนี่หว่า อุ้ย เสียงจากขวานะไม่ใช่พวกนี้นะ คุณตี้นะอันเนี้ย โอ้โหตูดแตกแดกขี้ สุดท้าย นายอำเภอโป้งก็โดนโป้งจนได้ Hell fucking yeah bitch ของกูไอสัตว์ดูดเพลินเลยนะมึงไอ้เหี้ย หัวล้านข้างแตกกูบอกเลยอาถรรพ์วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เผาวันอาทิตย์ หลังจากนี้จะมีคนไม่พอใจต่อการกระทำของหลวงพ่ออย่างผมนะครับหลวงพ่อเชอรีฟแม่งเลยขนคนมายิงระเบิดใส่บ้าน เฮ้ย ระเบิดเลยเหรอ โชคดีไปไอ้น้อง สถาปนิกพี่ทำกำแพงมากันระเบิดโดยเฉพาะ ไอ้เหี้ยมันแค้นมากเลยเนี่ยแม่งถึงขั้นเอาระเบิดมาโยนใส่เลยอ่ะโอ้ย เราไปเล่นตีใหญ่เขาแล้วไงรูปฟันเสือโหเสือไม่กัดได้ไงวะเนี่ย ตอนนี้ผมพยายามนิ่งอยู่นะแบบว่าไม่ให้มันรู้ว่าผมยังอยู่อะไรเงี้ย โอ้ย หลบแบบอัตนิยม ไอ้เหี้ย <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่หรอกวะ ทางเดียวที่เราจะรอดจากสถานการณ์นี้คือเก็บของดิสอยู่ไม่ได้แล้ว แม่งจะระเบิดบ้านกูทิ้งแล้ว โอ้โห เล่นขำๆมึงกะเอาตายเลยเหรอพี่บ่าว โอ้โห นับตั้งแต่วันนี้เบิร์ดม็อกกิ้งบาร์ขอยุติการเป็น sheriff แห่งสตาร์โลเย่รายงาน โอ้โห อยู่ไปก็โดนประชาทัณฑ์ดิ เอ้าดูมันทำไอ้พวกสารเลวเอ้ยโอนเอา M79 มายิงอย่างนี้กูก็ไม่อยู่หรอกพ่อ โอ้โห เชี่ยแม่งแจกกันเป็นกระปากระป๋องเลยป๊อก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  ขอเป็นก๋วยเตี๋ยว ไอ้เชี่ยโหดจังวะไอ้สัตว์เฮ้ยผมขอโทษครับพี่ ขอต้อนรับสู่ร้านปรุงยาสุดล้ำ Red Potion ที่ช่วยเพิ่มตังค์ในเกมและประหยัดตังค์ในกระปุกของคุณ สามารถเติม Arena Breakout ง่ายๆแบบไม่ต้องขูดบัตร โดยใช้เพียง UID เท่านั้น คุ้มกว่าเติมเองแถมยังมีบริการเติมให้เกมอื่นๆอีกมากมาย หากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่า Red Potion ขอต้อนรับพวกคุณ หากคุณกลัวว่าจะเติมเกมไม่ทันเพราะตื่นสายไม่ต้องห่วงเพราะร้านเปิด 9 โมง อยู่ยาวยันเที่ยงคืน และยังมีบริการอื่นๆให้เลือกสรร หากสนใจสามารถไปตามได้ที่เพจ Red Potion จุดวาร์ปอยู่ใน description แล้วฟ้าไปแล้วบอกว่ามาจากช่องของผมนะเขาจะได้มาจ้างผมต่อ